ค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านค่ะคลิปนี้นะคะก็มาพบกับแตงโมนะคะเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแตงโมก็จะพามา ดู50แรงนะคะบวกตัวคีบบวกใบมีดนะคะ SGB 470นะคะคันนี้เลยค่ะ ก็คือเคสนี้ลูกค้านำ32แรงมาเทิร์นเป็น50แรงบวกตัวคีบนะคะ อุปกรณ์ตามนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวแตงโมจะขึ้น32แรงคันที่ลูกค้านำมาเทิร์นนะคะก็คือ ในการดำเนินเรื่องนะคะอันดับแรกเลยลูกค้าส่งรูปรถซ้ายขวาหน้าหลังพร้อมหน้าเล่มนะคะแจ้งมาว่าให้อุปกรณ์อะไร กับรถที่จะเทิร์นมาให้แตงโมดูนะคะก็ประเมินราคากันได้ตกลงราคากันได้แล้วลูกค้าก็ ส่งเอกสารมาให้แตงโมทางไลน์ค่ะเคสนี้จ้ะ ก็คือวันนี้ก็คือเรื่องอนุมัติแล้วนะคะเหลือแค่ส่งรถนะคะ ก็เลยมาดูรถก่อนส่งเนาะ ค่ะ ก็คือ32แรงคันที่อยู่ในรูปนะคะที่ลูกค้านำมาเทิร์นนะคะ ก็เทิร์นง่ายค่ะได้ราคาดีด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างเบียร์นะคะพาลูกค้าดูรถไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะอันนี้เป็นตัวคีบนะคะสามารถยกได้สูงนะคะ สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็จะเอาไปคีบอ้อยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจตีเทิร์นรถนะคะไม่ว่าจะเป็นเก่านอกรถเก่า34แรง45แรงหรือว่าจะเป็น20แรง L อะไรที่ถามเข้ามาในช่อง YouTube ของแตงโมนะคะก็คือสามารถเทิร์นได้นะคะส่งรูปรถซ้ายขวาหน้าหลังนะคะมาให้แตงโมดูนะคะเดี๋ยวยังไงจะประเมินราคาให้ถ้าลูกค้าถูกใจในราคาที่แตงโมให้ไปนะคะ ก็สามารถเทิร์นได้เหมือนลูกค้ารายนี้เลยจ้า จ้ะ ก็จะเป็นการนำรถไปแลกรถนะคะ ค่ะ เทิร์นง่ายได้ราคาดีนะคะรีบติดต่อสอบถามเข้ามานะคะโปรโมชั่นเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีนะคะสำหรับเทิร์นรถจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าหรือยี่ห้ออื่นยังไงติดต่อหาแตงโมได้นะคะเดี๋ยวยังไงคุยกันเนาะจ้ะ สำหรับเคสนี้นะคะก็จะส่งรถแล้วค่ะ ก็คือเราจะนำรถคลีบคันนี้นะคะไปที่บ้านลูกค้าแล้วก็ส่งเสร็จเรียบร้อยก็จะเอารถ32แรงคันที่อยู่ในรูปนะคะกลับมาที่ร้านค่ะ ก็เป็นการลดแลกรถนะคะจ้า แต่สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่ต้องการเทิร์นรถแต่ต้องการรถคีบนะคะคันนี้นะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ก็รับรถจ่ายอยู่ที่ 40,000 บาทนะคะ ค่ะ 40,000 บาทพร้อมอุปกรณ์เซตนี้เลยจ้า ถ้ายังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาแตงโมได้ที่คูโบต้าบ้านดุงนะคะสอบถามหาเซลล์แตงโมได้เลยค่ะหรือจะโทรมาที่เบอร์ 0929573856 หรือ 0610180483 หรือแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแตงโมต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะคะ